โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะอยู่กับจ่ามอธตอนนี้อยู่ในเกม A.V.A เซิร์ฟเกาหลีฮะ โอเควันนี้ นำเสนอ SCAR-L F.Serpent นะฮะเป็นปืนสาย Rifleman นะฮะ โอเค ก็ไปจัดมาจาก Black Market <laughs> โดนไป 5 ล้านกว่า <laughs> แพงมาก มันแพงก็ไม่อะไรปืนมันดีฮะ ปืนนี้ดีไม่ดีไม่เอามารีวิว <laughs> โอเคเรามาดูค่า stat กันก่อนเลย โอเคเริ่มที่ damage 46 หน่วย ระยะการยิง 74.5 หน่วย ความแม่นนัดแรก 93.6 ความแม่นขณะยิงรัว 90.3 ความแม่นขณะนั่งยิง 92.1 อัตราการลั่น 12.82 ถือว่า ลั่นเร็วพอตัวฮะสำหรับปืนพวก สาย Rifleman กระสุน 33 นัดนะฮะมีแม็กบวกไปอีก 2 เป็น 35 นัด และนี่ก็คือความคล่องตัวปืนนี้ Rifleman มันคล่องตัวระดับกลางอยู่แล้วฮะ โอเค skill มันมี skill ติดตัวด้วยฮะ ซึ่งมีถึง 2 skill เลยทีเดียว ซึ่ง skill แรก ก็คงเป็นไอ้เนี่ยฮะ ยิงแล้วติด critical 50% โอกาสติด critical 50% และอันนี้ก็เหมือนเดิมฮะยิงแขนยิงลำตัวเลือดลดเท่ากัน แต่ค่าเจาะเกราะก็จะน้อยน้อยกว่าปืนอื่นหน่อยก็คือลงมาอยู่ที่ประมาณ 28 ปืนอื่นมัน 30 ขึ้นนะผมเท่าที่เคยสังเกตมา โอเค ของแต่งอะไรก็ไม่มีนะฮะ balance อยู่แล้ว ตีบวกยำปืนยำไม่ได้ฮะ แล้วก็ achievement ก็มีให้ทำแต่ผมไม่ทำขี้เกียจทำ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหม achievement เนี่ยนะถ้าเรารับมาทำปั๊บเนี่ยพอเข้าไปเล่นทีไรนะ เล่นกากทุกทีเลย แต่พอเราปล่อย achievement ไปเนี่ยโอ้โหเล่นง่ายขึ้นมาทันทีเลยไม่รู้เป็นไร <laughs> ใครเคยเป็นมั่ง <laughs> ยิ่งตั้งใจเล่นยิ่งกากแต่พอเล่นแบบชิลๆไม่คิดอะไรนี่คือแบบโอ้คิวเอาคิวเอา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า โอเคยิงท้อง3 นัดล่วง ยิงขา ได้ประมาณ4 นัด เมื่อกี้กด1ครั้งลั่น2 นัดเลย โอเคหมวกยังกันได้อยู่ ไอ้เล็งยิงนี่ก็นิ่งพอตัว โอเคเรามาดูรอยกระสุนกันดีกว่า โอเคเริ่มที่การยิงรัว ดีดขึ้นไป เซมานี่เป็นอย่างกับเครื่องหมายคำถามเลยทีเดียว <laughs> โอเคแบบคุม ดีดขึ้นนิดหน่อยแทบจะตรง <laughs> แล้วถ้านั่งยิงล่ะ นั่งยิงก็ เซซ้ายเซขวานิดหน่อย โอเคเฮ้ยแม่ กดนั่งทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที นั่งยิงแบบคุม ก็ยังเหมือนเดิม คุมได้ดีอยู่ โอเคเล็ง แบบยิงรัว มันในนั่นนิดหน่อยแล้วก็เริ่มแล้ว <laughs> อย่างกับเลข7โอเคเล็งยิงแบบคุม เรียกได้ว่าโคตรนิ่งฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล็งยิงให้ยิงคุมดีกว่า น่าจะดีกว่า โอเคลองนั่งดูดิ เซไปซ้าย <laughs> โอเคแบบคุม แทบจะนิ่งฮะ <laughs> ก็คือตัวนี้มันคุมง่ายฮะ เท่าที่ผมลองแล้ว อย่างเช่นเดินไปก็คือ ยิงกดแทบจะกดค้างได้เลย ประมาณนั้นน่ะ ใช่ ถือว่าเล่นง่ายอยู่ปืนนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเจ้า SCAR-L F.Serpent นะฮะ โอเค ก็นั่นแหละฮะ <laughs> กิจกรรม Collab SF ก็ยังอยู่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่ <laughs> เปิดเพลงนี่เปิดเพลง SF หน่อย <laughs> เฮ้ย ผิดเพลง พออย่างงี้มันเสียงเบาทันทีเลย เหมือนมันเป็นบั๊กไงไม่รู้นะ ต้องมาสลับตัวละครอย่างนี้เอา <laughs> นี่ไง <laughs> ก็ปืน ไอเทม collab SF ผมก็รีวิวไปแล้วนะฮะ ก็ไปย้อนดูกันได้ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Бомба обнаружена.
You lose.
Бомба обнаружена.
В меня попали!
You lose.
C4 down! They got me!
You lose.
The lad's been killed!
You win. Mission completed.
Впереди враг! Противник обнаружен! Впереди враг!
You win.
Так держать!
Mission completed.
Подкрепление!
Я ранен!
Обнаружена бомба! Обнаружен!
Thank you! I'm reloading!
Stop! Fire in the hole! Roger!
Reload! Enemy down! Enemy grenade! I got one!
Fire in the hole!
Grenade! Straight ahead! Enemy down!
Fire in the hole!
It's the enemy.
I'm reloading!
Fire in the hole!
Changing magazine! Stop!
Reload!
Fire in the hole! Fire in the hole!
The lad's been killed! Reload!
You win.
Roger.
Mission completed.
Один перезарядка магазина.
Fire in the hole!
Смена магазина!
Противник!
Перезаряжаюсь. Враг убит.
Меняю магазин.
Понял.
You win.
Молодец.
Mission complete.
Понял.